ตอนที่เจ็ดสิบหกคำทำนาย บ้านพักของติงเทียนฉวนก็อยู่ข้างทะเลสาบ แต่ก็อยู่ห่างจากป่าไผ่เกือบหนึ่งพันเมตรได้ ไม่ช้า ชินหยุนมาถึงทางเข้าคฤหาสน์ ทว่าเขาถูกหยุดเอาไว้โดยชายวัยกลางคนไม่ให้เข้าไปภายใน หยางฉีเย่เร่งรีบออกมาพาเขาเข้าไปด้านใน ชินหยุนเข้ามาในห้องจึงได้เห็นผู้อำนวยการจางในชุดขาวกำลังเดินไปมาในห้องโถง ด้วยสีหน้าดำมืดนั้น เขาเร่งร้อนเอ่ยถามผู้อำนวยการ เกิดอะไรขึ้นกับอาจารย์ติง หยางฉีเย่เอ่ยขึ้น อาจารย์ติงถูกวางยา ผู้อำนวยการและข้ากำลังช่วยกันสะกดพิษไว้ ผู้อำนวยการจางขมวดคิ้วกล่าวด้วยโทสะอาจารย์ติงคือคนสัตย์ซื่อผู้หนึ่ง เขามีความรับผิดชอบดีเยี่ยมและไม่เคยสร้างศัตรูใด ใครกันที่กล้าวางยาต่อเขาร้ายแรงถึงเพียงนี้ ชินหยุนพลันนึกถึงคนผู้หนึ่งโดยทันทีเป็นปรมาจารย์เว่ย หยางฉีเย่ก็ทราบเรื่องนี้ เพราะแบบนั้นนางจึงคิดเห็นเช่นเดียวกับชินหยุนว่าควรเป็นปรมาจารย์เว่ยแล้ว พิษในร่างของอาจารย์ติงหาได้ยากยิ่ง พิษชนิดนี้ค่อนข้างล้ำค่าไม่น้อย ทั้งยังยากได้รับมาถึงตอนนี้ ผู้อำนวยการจางยิ่งมายิ่งโทสะเปี่ยมล้น เส้นเลือดบริเวณหน้าผากแทบปูดบวมขณะกล่าว ข้าต้องหาให้ได้ว่ามันเป็นใคร พวกมันถึงขั้นวางยากับเด็ก เด็กชินหยุนมึนงงไปจึงเร่งร้อนเอ่ยถาม แต่เดิมเป็นบุตรของอาจารย์ติงที่โดนวางยา อาจารย์ติงทำได้เพียงช่วยชีวิตบุตรชายเอาไว้หลังพบเจอพิษในร่าง เป็นเขาย้ายพิษนั้นมาไว้ในกายตัวเองทันเวลา พิษที่เด็กคนนั้นได้รับยังไม่ได้หายโดยสมบูรณ์ ตอนนี้เขายังไม่ได้สติ หากอาจารย์ติงไม่ช่วยรักษาเด็กอย่างทันเวลา ถึงตอนนั้นอาจกลายเป็นส่งผลกระทบต่อทั้งบิดาและบุตรชายแล้ว วางยาสังหารเด็ก เรื่องนี้ไร้ซึ่งหัวใจเกินไปแล้ว ความโกรธพลันล้นทะลักในใจชินหยุน มีสมุนไพรโอสถที่ใช้ชำระล้างพิษได้อยู่ ชื่อของมันคือผลไม้ไร้สี สามารถหาพบได้ในเทือกเขาเมฆมังกรแต่หาได้ยากยิ่ง ข้าส่งคนไปจำนวนหนึ่งออกค้นหาแล้ว ผู้อำนวยการจางกล่าว ข้าต้องคอยดูอาการของทั้งคู่เอาไว้ด้วยพลังภายใน เพื่อช่วยสะกดพิษที่พวกเขาได้รับ ใบหน้าของชินหยุนเปี่ยมด้วยความกังวลขณะกล่าว ข้าต้องการเข้าเทือกเขาเมฆมังกรเพื่อค้นหาวัตถุดิบสมุนไพรนั้นด้วย พอหยางฉีเย่ได้ยิน นางเร่งร้อนกล่าวคำแบบนั้นไม่ได้ เจ้าไปคนเดียวอันตรายเกินไป ให้ข้าไปกับเจ้า นี่ถือเป็นการเรียนรู้ประสบการณ์ไปด้วย เอาตามนั้นผู้อำนวยการจางพยักหน้ารับรอ ไม่มีเวลาแล้ว จงรีบไปโดยทันที หากมีคนช่วยค้นหามากขึ้น ก็ยิ่งมีโอกาสพบเจอผลไม้ไร้สีได้รวดเร็วขึ้น หลังกล่าวคำจบ หยางฉีเย่และฉินหยุนจึงเร่งรีบเปลี่ยนชุดที่เหมาะสมกับการผจญภัยและมุ่งหน้าสู่เทือกเขาเมฆมังกร เลียบแม่น้ำเมฆมังกรหยางฉีเย่และฉินหยุนกำลังเร่งรีบวิ่งอย่างสุดกำลัง พวกเขาสวมใส่ชุดเครื่องแบบรัดรูปสีดำ สีหน้าของพวกเขาหนักอึ้ง นี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่ฉินหยุนได้เข้าสู่เทือกเขาเมฆมังกร อาจารย์ นี่ต้องเป็นปรมาจารย์เวทที่ก่อการแน่ ชินหยุนมั่นใจขณะกล่าวกระซิบ ภายนอกเหมือนดั่งพ่อพระ แต่เขาต้องเป็นคนร้ายกาจอย่างไม่ต้องสงสัย หยางฉีเย่กล่าวเสียงเย็นเยือก ข้ารู้รอจนกระทั่งอาจารย์ติงฟื้น หากเป็นมัน เช่นนั้นพวกเราจะไปแสวงการล้างแค้นให้ ภายในเทือกเขาเมฆมังกร มีภูเขาและป่ารายล้อมอยู่เต็มไปหมด ต้นไม้โบราณสูงล้ำใบหนา เป็นผลให้ป่ามีอากาศเย็นและอับชื้น ยิ่งผ่านลึกเข้าไป แมลงมีพิษไม่ก็สัตว์ปีศาจจะปรากฏตัวออกมาสร้างความหวาดกลัว ชินหยุนและหยางฉีเย่วิ่งลัดผ่านป่ามาตลอดทางโดยพบแต่ความมืดทึบ อย่างกะทันหัน พวกเขาพลันพบแสงสว่างลุกโชนผ่านช่องว่างของใบไม้จนแปรเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ถัดจากนั้นคลื่นอากาศร้อนแรงพลันสะกดลงมาจากท้องฟ้า พวกเขาทั้งสองต้องหยุดก้าวเท้าแทบทันที ชินหยุนเงยหน้ามองขึ้นท้องฟ้าขณะพบแสงสีน้ำเงินแรงกล้าปรากฏผ่านกลุ่มใบไม้ เขาร้องอุทานถามนี่เรื่องอะไรกัน หยางฉีเย่กระโดดขึ้นไป ด้วยการกระโดดไม่กี่ครั้ง นางจึงขึ้นไปอยู่เหนือต้นไม้ใหญ่ ชินหยุนเร่งรีบปีนตามกิ่งไม้ขึ้นไป เขาอดไม่ได้ที่จะต้องตื่นตะลึง บอลแสงขนาดมหึมาสีน้ำเงินกำลังปรากฏบนท้องฟ้าขณะค่อยๆเคลื่อนคล้อยลงมา เป้าหมายปลายทางของมันคือเทือกเขาเมฆมังกร เอออาจารย์ขอรับนั่นคืออะไรกัน ชินหยุนเอ่ยถามทั้งสีหน้าประหลาดใจ คลื่นความร้อนยิ่งมันเคลื่อนคล้อยลงมายิ่งร้อนแรงมากขึ้น ใบหน้าของหยางฉีเย่คร่ำเคร่ง นางไม่ได้กล่าวคำใดออก ทว่าสายตานั้นจับจ้องบอลแสงสีน้ำเงินที่ร่วงหล่นลงมาอย่างไม่ลดละ หลังรออยู่พักหนึ่ง นางมองจนกระทั่งได้เห็นว่าบอลแสงจะไม่ตกลงเข้าหาพวกเขา นางจึงค่อยเอ่ยปากกล่าวคำ สิ่งนี้คือดาวยุทธพยากรณ์ นานมาแล้วมีคำทำนายว่าตำหนักดวงดาวราชันยุทธจะร่วงหล่นลงมาที่เทือกเขาเมฆมังกร ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ